ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ทางเพจศูนย์รวมอะไหล่รถ Atv ดี ไอ วาย รถสามล้อลุยสวนก็จะมารีวิว ชุดสร้างหน้า ทำเป็นรถสี่ล้อนะครับ ครับ ชุดนี้จะเป็นชุดหน้าของรถ Atv ที่จะเอามาดัดแปลงทำเป็นรถสี่ล้อนะครับ ชุดนี้ เรามีให้ครบชุดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ ซื้อชุดล้อมาใส่ก็สามารถใส่ได้เลย ส่วนชุดล้อเนี่ยทางร้านก็มีให้เลือกหลายรูปแบบหรือหลายขนาด ก็เดี๋ยว ลูกค้าอยากได้ชุดไหนล้อแบบไหนเดี๋ยวทางร้านอาจจะส่งตัวอย่างให้ดูได้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูครับว่า ร้านมีอะไรไปให้บ้างครับสำหรับชุดนี้ ครับมาดูชุดแรกเลยครับ ชุดแรก จะเป็นชุดหน้าครับ ชุดโครงหน้าครบชุด พร้อมชุด โช้คคู่หน้า โช้คคู่หน้าแล้วก็จะเป็นดุม ดุมตัวนี้จะเป็นดุมสี่รูร้อยสิบครับ ดุมสี่รู อ่าพวกชุด ปีกนกล่าง ปีกนกบน คันชักลูกหมาก ครับ มีไปให้ครับ ตัวแฮนด์ตัวนี้ถ้าเอาไปแปลงใส่รถมอเตอร์ไซค์อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ว่าทางร้านจะ มีไปให้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็น ตัว ดิสหน้าครับจานดิส พวกอุปกรณ์ชุดน็อตจะอยู่ในถุงแบบนี้ครับ อุปกรณ์ชุดน็อตเรามีครบให้ ก็จะเป็น ต่อมาเป็นชุดปั๊ม ปั๊มคู่หน้า พร้อมกับ ตัวปั๊มบนครับ เป็นปั๊มคู่ ครับ ครับชุดนี้สามารถนำไปแปลงได้หลายอย่างมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจชุดสร้างหรือชุด ดี ไอ วาย ก็สอบถามมาทางร้านหรือโทรมาที่ทางร้านได้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด ศูนย์ ห้า สี่ สี่ ครับ ครับทางร้านเนี่ยก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำทางลูกค้า ท่านใดที่สนใจครับ ครับสำหรับวันนี้ทางเพจ ศูนย์รวมอะไหล่รถ Atv ดี ไอ วาย รถสามล้อโดยสวน ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ